ล่าสุดกลับมาจากทะเลแขนดิฉันก็คือดำไหมไม่ไหวแล้วจ้ะแม่ทนอยู่เป็นเดือนๆจนท้อทำยังไงก็ไม่หายจนสุดท้ายได้มาลองใช้สบู่แวมไพร์ตัวนี้เลย ใช้ครั้งแรกก็ชอบมากเลยนะ ผิวมันนุ่มอาบสะอาดกลิ่นก็หอมติดผิวดีมากๆ ตั้งแต่ตอนนั้นนะก็คือใช้มาเรื่อยๆเลยใช้ขัดตัวแล้วก็ล้างหน้าทุกวัน นี่ใช้มาก้อนที่สามแล้วนะ รู้ตัวอีกทีเพื่อนมันก็ทักว่าขาวขึ้น ผิวที่เคยคล้ำแห้งแตกตอนนี้ผิวเนียนออร่าสุด รอยแตกตามตัวก็จางลงพวกรอยยุงกัดที่ขาก็หายเกลี้ยง ปังไม่ไหวสบู่ก้อนเนี้ย ผิวขาวแวมไพร์สมชื่อเลยแก